ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
พื้นคอนกรีตที่เทไว้หยาบเป็นฝุ่น หรือกระเบื้องหยาบที่เราปูไว้เวลาเดินแล้วสากเท้า วันนี้เรามีวัสดุที่จะมาทาเคลือบเพื่อลดฝุ่น ลดความหยาบ ลดความสากลงได้นะครับ นี่คือการใช้งานที่เราใช้น้ำยาเคลือบไฟเบอร์สโตน เป็นน้ำยาสูตรน้ำมันที่ต้องผสมด้วยน้ำมันสนสูตรพิเศษ แล้วทาลงไปบนพื้นผิวคอนกรีต นี่คือผิวคอนกรีต เราทำความสะอาดฝุ่นออกก่อนให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราจะทาน้ำยาลงไปรอบแรก แล้วก็รอให้น้ำยาแห้ง หลังจากรอบแรกแห้งแล้วก็จะทาน้ำยารอบที่2เพิ่มลงไป แล้วก็รอให้แห้งสนิทนะครับ ควรจะทิ้งไว้อย่างน้อยสัก 12 ชั่วโมงนะครับ หรือ 24 ชั่วโมงถึงค่อยใช้งาน นี่ครับ หลังจากแห้งสนิทแล้วลองมือลูบไม่มีฝุ่น แล้วก็ลดความหยาบลงครับ นี่คือบนส่วนที่ทาน้ำยา และนี่คือส่วนที่ไม่ทาน้ำยานะครับ ก็จะเห็นเป็นฝุ่นแบบนี้ นี่คือการแก้ไขป้องกันพื้นคอนกรีตที่เทแล้วหยาบหรือเป็นฝุ่น หรือแม้แต่กระเบื้องหยาบที่เป็นความสากนั้นก็สามารถใช้น้ำยาไฟเบอร์สโตนทาลงไป 2-3 รอบนะครับ ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ นอกจากนี้ยังเป็นการป้องกันไม่ให้น้ำซึมผ่านด้วยนะครับ จะเห็นว่านี่พื้นคอนกรีตที่เราไม่ได้ทาราดน้ำลงไป น้ำก็จะซึมหายลงไป ในขณะที่บนพื้นที่เราทาน้ำยาอย่างน้อย2รอบแล้วนั้น ราดน้ำลงไป น้ำก็จะเป็นหยดเหมือนกลิ้งบนใบบอนแบบนี้นะครับ นี่คือการเลือกใช้น้ำยาไฟเบอร์สโตน ท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่างรู้คู่บ้านบ้านโฟมสีเมืองนนท์หรือสั่งซื้อผ่าน Shopee ได้นะครับ สามารถสั่งซื้อส่งได้ทั่วประเทศ ทาได้บนพื้นคอนกรีตเก่าที่หยาบ บนกระเบื้องที่หยาบแล้วรอแห้งก่อนถึงจะมีการใช้งาน ขอบคุณมากครับ